ครับพี่ออยพี่ออย
มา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 ถือข้าวสาร
กู้ภัยกู้ภัยนั่งหน้าค่ะกู้ภัยนั่งหน้า
มาพี่ชาย เฮ้ยมา
มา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  อ่า
กู้ภัยถือข้าวคนละถุงหน่อย ถือข้าวคนละถุง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อ่าถือข้าวคนละถุง
พี่บอกวีอย่าลืมแบ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
ได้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 เดี๋ยวให้โตก่อน เดี๋ยวเราทำคอนเทนต์ด้วยกันอยู่ เพื่อน
ข้าวบ่าววีให้ดังกับคาราบาวแดงนะ
โอ้ย เราอันดับแรกทำบุญก่อนเลยครับ เนี่ยมาที่แรกก็มาที่นี่เลย
ครับ
สู้สองหรือสาม
สู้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  บ๊ายบาย
ครับขอบคุณ
ครับ
ท่านประธานขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณน้องกู้ภัยทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บ่าววีครับ
สวัสดี ครับป๋าครับ
ครับวันนี้พี่บ่าววีมาในโครงการร้อยพบพัน
พันครับผม
ดาราพาสุขโครงการนี้เริ่มยังไงครับ
โครงการนี้มีพี่ๆนะครับโดยเฉพาะ หลายๆคนเพื่อนๆดาราหลายๆคนที่ร่วมทำกิจกรรมเพื่อสังคม
ครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกๆที่ผมมาเลยครับเนี่ย จริงแล้วก็กิจกรรมนี้ทำกันมานานแล้ว ผมก็ได้มาครับวันนี้วันแรกด้วยรู้สึกว่ามีความสุขมากเลยครับได้ร่วมกิจกรรมสังคมครับ
ครับ แล้วไปมอบยังไงครับมอบที่ไหนยังไงบ้าง
ไปหลายพื้นที่นะที่ไปมานะเพราะว่าที่ที่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ว่าง ก็ไปมาหลายที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นชุมชนต่างๆตรงไหนก็แล้วแต่นะฮะที่ พี่น้องขอความช่วยเหลือมาที่เราพอสามารถจะทำได้เราก็จะไปด้วยกันรวมกลุ่มดาราด้วยกันนั่นแหละ แล้วก็พี่ๆน้องๆที่มีจิตศรัทธาด้วยกันครับผม
เริ่มเริ่มโครงการนี้ครั้งแรกอ่ะมีวัตถุประสงค์ยังไงมีรวมกันยังไงติดต่อกันยังไง
ส่วนมากเป็นกลุ่มเพื่อนฝูงที่เป็นดาราที่ไป ชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วชอบเตะบอลเหมือนกับป๋าวิชัยอย่างเงี้ยไปเจอกันแล้วก็ชวนกันไป วันนี้ก็จะเห็นว่าหลายๆท่านก็มาด้วยกัน แล้ววันนี้มาที่กู้ภัยสว่าง ซึ่งวันนี้ผมได้เอาข้าวสาร
อ๋อมีข้าวสารมาด้วยครับ
ใช่ครับของผมเอง
อันนี้ข้าวสารพี่บ่าววีนะครับ
ครับผมมามอบมามอบห้าร้อยถุง
อ๋อวันนี้มามอบให้
มามอบให้ผ่านผ่านกู้ภัยสว่าง
อ๋อไอ้เป็นแบรนด์ของพี่บ่าววีเลย
เป็นแบรนด์ผมเองเลยครับ อันดับแรกเลยทำมาวันนี้วันแรกเลย
วันแรกเลยใช่ไหม
เขาก็มอบเลยแจกเลย แจกก่อนครับ แจก
อันนี้มีอันนี้มีวางจำหน่ายเลยครับ
ตอนนี้กำลังจะเริ่มวางจำหน่ายครับ
กำลังเริ่มครับ
แต่ สำหรับผมแล้วคือช่วยชาวนาไทยแต่
อืม
ช่วยเหลือสังคมด้วยถ้าได้ผลตอบรับกลับคืนมา
ครับ ครับ
นั่นนั่นคือเป้าหมายของผม
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะเพื่อรวยหรือเพื่อจะมีอย่างเดียวครับผม
อ๋อครับครับ
ครับ
อยากจะให้พี่สถานการณ์ตอนนี้อยากให้พี่บ่าววีเนี่ยฝากให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยของเรานะครับ
ครับ
ว่าจะปฏิบัติตนยังไงแบบไหนให้เราเนี่ยอยู่ไปกับโควิดนี้ครับ
คือผมว่าตอนนี้ครับอยากให้ทุกคนอันดับแรกเลยไม่เครียด
ครับ ครับผม
คือรู้เลยว่าทุกคนเครียดแต่อยากให้ทุกคน
ครับ
สร้างจิตคิดบวกให้มันมีความสุขก่อน
ครับผม
หลายๆคนเลยอาจจะลำบากเพราะว่าไม่รู้จะ บางคนไม่มีกินจริงๆนะไม่มีก็ไม่มีจริงๆนะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นแหละอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับว่าต้องสู้นะครับเพราะว่า
ครับ
เราคิดซะว่าเราไม่ได้เจอคนเดียวทุกคนก็เจอเหมือนเรา
อืม ครับ
สถานการณ์แบบนี้เจอกันทั่วโลก
ครับ
นะครับนะฮะฉะนั้นแล้ว การบริหารจัดการตัวเองนี่สำคัญ
ครับผม
นะเพราะว่าเราไปหวังพึ่งจากคนอื่นเนี่ย เหมือนแต่ก่อนหรืออะไรอะไรต่างๆนะยาก
ได้
เพราะต่างคนต่างดิ้นรนทั้งนั้น
ครับครับ
ฉะนั้นแล้วแต่ในส่วนตัวผมเนี่ย
ครับ
ถ้าอะไรที่ผมช่วยได้ผมช่วยแน่นอน
ครับ
นะครับก็อยากเป็นกำลังใจทุกคนสู้ๆครับ
ครับ อันนี้คือสิ่งดีๆความความปรารถนาดีจากพี่บ่าววีครับให้แก่พี่น้องชาวไทยทุกท่านยังไงก็อย่าลืมนะครับปฏิบัติตนตามข้อกฎระเบียบต่างๆที่ทางราชการมอบมอบให้เราแล้วก็เราต้องสู้ไปด้วยกันยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่บ่าววีมากนะครับครับครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ขอบคุณพี่ชัยครับขอบคุณครับป๋าวิชัยครับขอบคุณครับ
ครับเลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สัวัสดีครับผม
บ ครับ อ่านี่คือพี่ทอฟฟี่
ท็อฟฟี่ก๊อปปี้โชว์ครับผม
ทอฟฟี่โชว์นะครับพี่เอ
ครับ
เอปทุมครับผมสวัสดีครับป๋า
แล้วก็ เอาวันนี้เรามาทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับผม
ครับ
ในโครงการโครงการอะไรครับพี่เอครับ
โครงการเอ่อหนึ่งพันพบหนึ่งร้อยพบหนึ่งพันเจอดาราพาสุขครับผมเ
อ่า ครับผม
ครับโครงการนี้ที่ไปที่มามันคืออะไรครับแบบไหนครับ
ป็นโครงการ อ่า โครงการนี้ก็คือเป็นการนำของเอ่อพี่หยาดพี่ออยนะครับผม
ครับ
ในการที่รวบรวมศิลปินแล้วก็จิตอาสานะครับผมมาร่วมทำบุญ
อืม ครับ
ในช่วงวิกฤตโควิด
ครับ
ครับผม
แต่ละสถานที่ที่มีพี่น้องเอ่อแจ้งทางเอ่อทีมงานเข้ามา
อ่า
ครับผม
เราก็จะมามาดูว่าจุดไหนที่เดือดร้อนแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากเราก็จะลงไปแต่ละที่นั้นครับผม
ครับ
ครับ
อย่างทอฟฟี่ที่มากับร่วมกลุ่มเนี่ยมายังไงใครติดต่อมายังไงฮะ
ครับ ก็เป็นกลุ่มของพี่ออยพี่ออยติดต่อมาครับเป็นทีมงานศิลปินด้วยกันที่มาช่วยเหลือบางที
อ๋อ ครับ อืม
อ่าเราก็มาสร้างความสุขเขาเห็นพวกศิลปินดาราบางทีเขาก็มีความสุขนะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ได้ช่วยบริจาคเรื่องข้าวของกันเล็กน้อยกับตามกำลังศรัทธาของว่า
อืมอืม อ๋อ ครับ
ใครมีแรงมากก็ช่วยกันมากใครมีแรงน้อยก็ช่วยกันน้อยครับผม
อืม อืม ครับ ครับก็คือมีอ่า คือคนเอานำสิ่งของมาบริจาคใช่ไหมครับอย่างวันนี้เห็นเห็นว่ามีเนี่ยมีข้าวของ
ครับผม อ๋อ
ของพี่บ่าววีนะ
ใช่ครับ
พี่บ่าววี
นี่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
เอาข้าวมาบริจาคด้วยใช่ไหม
ข้าวบริจาคนะครับก็จะมีข้าวเหนียวนะครับเป็น
ใช่ของพี่บ่าววี
อ่า
ข้าวข้าวเคี่ยวงูแล้วก็ข้าวหอมมะลิ
อ่า
ข้าวหอมมะลิ
ครับ
ครับผม
อืม
ก็เป็นของพี่หว่าง
นี่นี่คือท่านท่านใดมีความประสงค์ที่อยากจะนำสิ่งของมาบริจาคกับกลุ่มเรานะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
บริจาคได้ที่ไหนครับพี่เอครับ
ก็ center ของเรานะครับเราสามารถติดต่อบริจาคได้ที่ร้านกูโรตีชาชักโจอี้นะครับตลาดกลางลาดสวายนะครับนั่น
อืม
ครับผม
คืออีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับที่พวกเราเอาของไปไปรวมอยู่ในจุดนั้นนะครับผม
ครับ
ครับผม
คือถ้าเราไปมอบที่ไหนยังไงจะมีกลุ่มศิลปินเนี่ยเวียนกันมานะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าบางครั้งอาจจะมาพร้อมกันไม่ได้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าไปที่ไหนแบบยังไงอาจจะมาคนนั้นมาคนนี้มาแต่ว่ากลุ่มศิลปินเราเนี่ยก็จะผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ
ป๋า ใช่ครับ ใช่ครับ ผลัดเปลี่ยนกันถูกครับป๋า
ครับ
อ่าเนาะ
ถูกครับ
ใช่ครับ
อ่ายังไงก็อยากให้ฝากพี่น้องชาวไทยเราที่มีจิตศรัทธาหรือยังไง
ครับผม
อ่ามามาร่วมบริจาคกับกลุ่มพวกเรานะครับหรือจะไป
ครับ
บริจาคกับเอ่อไปร่วมมอบกับพวกเราก็ได้
ครับ
เห็นบอกพี่โจอี้บอกว่าอยากจะได้สิ่งของ
ใช่ครับ
นะ
ครับผม
อ่ามีสิ่งของมาไปมอบไม่อยากจะได้เป็นตัวเงินเพราะว่า
เป็นน้ำเป็นไข่หรือ
ใช่ครับอยาก
อ่า
เป็นอะไรก็ได้ครับ
เป็นพวกน้ำข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยครับอาหารแห้ง
อ่า อืมอืม
เนี่ยเหมือน
ที่
อืม
เหมือนล่าสุดเนี่ยเราจะไปที่ไหนนะบางคอลิส
ที่
อ่าหลังจากนี้นะครับเราก็จะไปที่โรงเรียนฮาฟิซของสอง
อ่า
อืม
นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนของเด็กประมาณอายุ
อ่าหาฟิกตรงส
สิบเจ็ด สิบแปด
ครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับก็คือเขากำลังกักตัวกันอยู่ ที่โรงเรียนเนี่ยจะมีประมาณ
อืม
หกสิบ กว่าคนนะครับ
อืมครับผม
ครับ
เจ็ดสิบกว่าคน
ครับ อืม
ก็คืออาทิตย์หน้าที่เราจะไปมอบกันต่อ
ใช่ใช่
ครับ
นะครับสำหรับใครที่อยากจะช่วยเหลือในด้านของพวกสิ่งของนะครับ
อืม
ก็เหมือนที่พี่เอบอกเมื่อกี้นะครับสามารถ
ครับ
ครับ
เอามาวางไว้ที่ร้านกูโรตีชาชัก
ครับ
โจอี้นะครับหรือติดต่อเข้ามาที่เพจของเราก็ได้ครับ
ครับ ตอนนี้คือต้องบอกเลยว่าในทุกพื้นที่มีผลกระทบกันเยอะครับแต่ว่าบางทีสื่อโซเชียลเล็กๆน้อยๆอย่างพวกเราเนี่ยครับมันเข้าเข้าถึงได้หมดครับ
ครับ ครับ
ครับ
บางทีข้างบ้านมีคนป่วยที่
อืม
ไม่มีใครดูแลหรือเยียวยาส่งเรื่องมาทางทีมงานพวกเราที่ร้านกูโรตีก็ได้นะครับ
ครับ
ครับผม
เผื่อพวกเราช่วยเหลืออะไรได้บริจาคอะไรได้พวกเราก็จะช่วยนะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะช่วยเหลือกันต่อไปครับ
ครับ
ครับแล้วขอฝากอีกนิดนึงครับป๋าถ้าเกิดว่าอีกจุดหนึ่งนะครับผมขอฝากไว้นิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือจะบริจาคร่วมเนี่ยติดต่อมาทางช่อง
ครับ ครับ
เอส ซี พี New ได้เลยนะครับของป๋าวิชัยถ้ายังไง
ครับ
inbox ไปคุยกับแอดมินแล้วเดี๋ยวแอดมินเขาจะประสานมาอีกทีก็ยังไงขอฝากช่อง
ได้ครับ
เอส ซี พี New ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือกิจกรรมดีๆของกลุ่มพวกเรานะครับอ่าต้อง
ครับ
ฝากพี่น้องทุกคนนะครับชาวไทยเราทุกคนตอนนี้วิกฤตเข้ามาแล้วนะครับวิกฤตมาหาพวกเราเราต้องอยู่กับมันให้ได้เราต้องสู้ไปด้วยกันแล้วเราจะพาวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับทุก
ครับ
ครับผม
คนต้องสู้ๆนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
เมื่อกี้เห็นเงาแล้วป๋า
ขอบคุณครับ
น่าจะเป็น
เออ
ป๋า
วิญญาณตามติด
เออ
ฮะ
เออ
ป๋าพกอะไรมาด้วยปะเนี่ย
ผมบอกให้ป๋าทำบุญเจ้ากรรม
เงา
เออ
นายเวรเยอะเห็นไหม
เห็นไหม
ไม่วันพุธก็วันศุกร์
ครับ
จะไปแจกอ่าที่โรงเรียนที่ติด อะไรอยู่หกสิบเจ็ดสิบคนค่ะ ป๋าช่วยเขาหน่อย
อ๋อสนับสนุนอ๋อได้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 โตเดี๋ยว
เอานี่ไงนักข่าวมาแล้ว แล้วนักข่าวค่ะ
วิ่งโซนไหนบ้าง ก็เขาเป็นผมอยู่หลัง ที่สุดเนี่ยคือ ไม่ได้เราก็รู้กันอยู่เพราะว่าเรามีกิจกรรมอยู่ว่า
ใช่
เพราะว่าเราเองเราเราเองก็แบบ ทำงานไปแล้วก็ต้อง
ครับผมผมสบายแต่สวัสดิการสวัสดิการผมดีสวัสดิการผมมีเที่ยวเมืองนอกแล้วก็ มี เงินเงินสมทบ
น้องชายครับ
น้องชายครับน้องชายดำกว่าพี่ครับ
โอ้เคลื่อนไหวได้
เครื่องไว้
เพราะไม่
ผมก็สังกัดคอยนะครับ ด้วยนะครับ
ทำให้พี่น้องทำให้พี่น้อง ห้าร้อยถุงวันนี้ห้าร้อย
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่เบื้องหลังทำทีมงานศิลปินเยอะครับไม่ว่าจะเป็นในไว้นะครับคุณหลงภาคภูมินะฮะทำเศษเศษดินเรคคอร์ดด้วยนะครับพี่ออยนี่ก็ผลงานเยอะมากนะครับ
นี่ข้าวเหนียว
ติดต่อไปร่วมกิจกรรมหรืออะไร
ท่านอยู่ใกล้ตรงไหนเข้ามามูลนิธิแห่งนี้ก็ได้หรือจะไปที่ ร้านโคริตีซาซักของโตกาหน้านะครับที่ตลาดรัศวายของสี่โครงการครับยังไงอย่าลืมนะครับยังไงก็ต้องให้เป็นกำลังใจพี่น้องชาวไทยของเรานะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ
มากที่ยังรับสายนะครับเพราะว่าผม